สวัสดีครับวันนี้เช้าวันอังคารที่ 7 สิงหาคมนะฮะภาพรวมของราคาทองคำเมื่อวานนี้คงต้องเรียนว่า ปรับตัวขึ้นลงก็อยู่ในกรอบนะฮะค่อนข้างแคบทีเดียวบวกลบประมาณสัก5เหรียญเท่านั้นนะครับในช่วงกลางวันเนี่ยราคาก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณสัก 1,605 เหรียญนิดหน่อยอยู่แถวๆนี้นะครับแต่พอในช่วงกลางคืนเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาราคาก็ไต่ระดับขึ้นไปสัก 1,610 เหรียญ 1,615 เหรียญนะครับแล้วก็กลับลงมาปิดที่บริเวณ 1,610 เหรียญก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเพราะว่าประเด็นต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้มี ประเด็นใหม่ทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะฮะราคาทองก็เลยแกว่งตัวออกมาในลักษณะของการเป็นแกว่งตัวในกรอบออกด้านข้างซะมากกว่านะปิดตลาดเมื่อวานนี้สำหรับราคาทองคำนะฮะ 1,610 เหรียญบวกขึ้นมา6เหรียญกับอีกประมาณ50เซนต์นะครับส่วนโลหะเงินนี่บวกขึ้นมาประมาณ10เซนต์เท่านั้นนะฮะ27เหรียญกับอีกประมาณสัก90เซนต์นะฮะราคาโลหะเงินนี่ในช่วงกลางวันนี้ก็ปรับฐานลงไปใกล้ๆแนวรับ 27.50 นะครับแล้วก็เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปแตะๆที่ประมาณ28เหรียญในช่วงสัก4ทุ่มกว่าๆประมาณ4ทุ่มครึ่งนะฮะหลายท่านดูละครกันอยู่แต่ถ้าหากว่า Trade night trade ในตัว Gold Future กับตัว Silver Future เนี่ยก็ประมาณสัก3ทุ่มกว่า4ทุ่มเนี่ยราคาตัวทองคำกับโลหะเงินเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาตัว Silver นี่ก็ขึ้นไปแตะแนวต้านนะฮะแล้วก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรกลับออกมา ภาพรวมของโลหะทั้ง2ชนิดทั้งทองคำแล้วก็โลหะเงินเนี่ยเราก็คงจะต้อง หมายรวมไปถึง ตราสารทางการเงินอื่นๆด้วยเนี่ยตอนนี้ก็คงต้องเรียนว่ามีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบนะออกด้านข้างซะมากกว่าเพราะว่ายังไม่มีปัจจัยทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบที่จะเข้ามากระทบมุมมองของนักลงทุนนะเรื่องของข่าวจากสหรัฐเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็รับทราบกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะอัตราการ ว่างงานการจ้างงานนอกภาคเกษตรซึ่งก็ออกมาดีกว่าที่คาดอย่างที่เราทราบกันตลาดก็ยัง ประเมินถึงเรื่องของอัตราการว่างงานที่สูงกว่า 8% เนี่ยยังจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เฟดเนี่ยมีการออกมาตรการผ่อนคลายทางการเงินนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการทำผลสำรวจออกมาก็ปรากฏว่ารอยเตอร์นะฮะก็ทำผลสำรวจออกมาจากบรรดานักวิเคราะห์ economist ในเมืองนอกเนี่ยเขาก็มองว่า น่าจะมี QE ในช่วงมาสักเดือน9นะฮะช่วงเดือน9ช่วงปลายปีเนี่ยเฟดคงมีการทำ QE เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยบวกที่รออยู่เพราะงั้นราคาทองถ้าจะปรับฐานลงไปเนี่ยก็เรียนว่าคงลงไปไม่เยอะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองก็คงจะตอบรับข่าวนี้ไปพอสมควรแล้วถ้ายังไม่มีการประกาศเรื่องการทำ QE ที่ชัดเจนเนี่ยราคาก็คงจะปรับขึ้นได้ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องของยุโรป ตรงนี้เนี่ยก็คงต้องเรียนอย่างเมื่อวานนี้แหละครับว่าคงต้องติดตามรายงานข่าวเป็นรายวันซะมากกว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยกลับมาประเมินว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่ ECB จะออกมาตรการในการช่วยเหลือประเทศสมาชิกหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยประธานธนาคารกลางของเขาเนี่ยก็ออกมาดับความหวังของนักลงทุนไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่าตลาดก็ยังประเมินว่า รายงานตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่มันยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในยุโรปเนี่ย มันคงจำเป็นที่จะต้องทำให้ ECB เนี่ยมีการออกมาตรการนะครับซึ่งหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของการที่จะให้ ECB เนี่ยไป ซื้อพันธบัตรรัฐบาลของประเทศต่างๆได้โดยตรงนะฮะอันนี้ก็คงต้องรอประเด็นจาก เยอรมันเป็นหลักเพราะว่าเยอรมันเนี่ยเขายังติดเรื่องของการ ให้ศาลรัฐธรรมนูญของเขาเนี่ยพิจารณาอยู่นะครับก็ถ้าผ่านตรงนี้ได้เนี่ยก็คงจะมีความชัดเจนแล้วก็จะเป็นประเด็นบวกที่ทำให้ราคาทองปรับตัวขึ้นไปได้ต่อเพราะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในตัวสินทรัพย์เสี่ยงเงินยูโรก็จะแข็งค่าขึ้นดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าลงก็เป็นปัจจัยที่เอื้อให้ราคาทองแต่ก็คงต้องเรียนเหมือนกับประเด็นเมื่อสักครู่นี้แหละว่าอันตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ตลาดคาดการณ์ในเบื้องต้นเท่านั้นมันยังไม่มีความชัดเจนเมื่อยังไม่มีความชัดเจนเนี่ยราคาทองถ้าจะกลับขึ้นไปแรงๆเนี่ยก็คงยังเป็นไปได้ยากนะครับประเด็นหลักที่มันจะอยู่ ในช่วงใกล้ๆตรงนี้ที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของจีนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทราบกันดีแล้วว่าตัวเลขเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงแล้วก็ผู้นำของจีนเนี่ยเขาก็ออกมาส่งสัญญาณนะฮะว่า คงจะต้องมีการออกมาตรการในการ กระตุ้นเศรษฐกิจมีการใช้งบประมาณทางการคลังเยอะขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นบวกที่เอื้อให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงตลาดหุ้นต่างๆก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้นะฮะเพราะงั้นเนี่ยตอนนี้คงต้องรอประเด็นนี้อยู่ซึ่งสัปดาห์นี้อย่างที่เรียนไปเมื่อวานนี้ว่าจีนเนี่ยจะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจนะครับประมาณสัก วันที่8วันที่9เนี่ยนะก็จะเริ่มมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแล้วก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งที่ทำให้ตลาดนำมาใช้ประเมินในการเก็งกำไรในการลงทุนในตราสารต่างๆเพราะนั้นแล้วช่วงนี้เนี่ยราคาทองราคาโลหะเงินราคาน้ำมันตลาดหุ้นต่างๆเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะอยู่ในลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างซะมากกว่าคงยังจะไปไหนได้ ไม่ค่อยไกลนะฮะอาจจะแกว่งตัวไซด์เวย์ให้อึดอัดใจกันนิดหน่อยยิ่งมาเจอกับ อิทธิพลของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นด้วยราคาทองโลกขึ้นทีนึง5เหรียญ6เหรียญเท่านั้นแล้วก็มาเจอกับเงินบาทที่แข็งค่าก็เลยทำให้ ราคาทองในประเทศเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างน้อยอย่างเมื่อวานนี้ตัวทองแท่งในประเทศเนี่ยก็ขึ้นไปนิดเดียวเท่านั้นนะครับประมาณสัก50กว่าบาท50บาท100บาทนะฮะก็ปรับตัวขึ้นไปได้ไม่เท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยก็คงยังส่งผลถึงตัวตราสารทางการเงินอื่นๆด้วยนะฮะเพราะงั้นแล้วการเก็งกำไรในตัวสินทรัพย์ทางการเงินไม่ว่าจะเป็น Gold Future โลหะเงินตลาดหุ้นเนี่ยช่วงนี้ก็คงต้อง Trade เก็งกำไรระยะสั้นลงมารอให้ราคาปรับฐานลงมาค่อยซื้อดีดตัวขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านค่อยขายนะครับเพราะว่าราคาทองยังจะเหวี่ยงตัวอยู่ในกรอบ sideway ซะมากกว่านะฮะเมื่อวานนี้ราคาทองคำเนี่ย ดีดตัวขึ้นไปแล้วก็ผ่านแนวต้าน 1610 ผ่านขึ้นไปได้นะครับภาพเทคนิคเนี่ยก็ดูดีขึ้นแต่ว่าหากว่าไปดูในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายในต่างประเทศเนี่ยปรากฏว่ามูลค่าการซื้อขายทองคำเนี่ยมันลดลงนะครับมีไม่ได้สูงเลยตรงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนยังไม่ได้มั่นใจในเรื่องของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรมากเพราะงั้นแล้วเนี่ยราคาทองคำถ้าจะปรับตัวขึ้นไปเนี่ยก็คงจะปรับตัวขึ้นไปได้ไม่ค่อยไกลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเทคนิคมันจะดูดีแต่ว่าถ้าดูพื้นฐานประกอบด้วยเนี่ยก็คงยังต้องเรียนว่าคิดว่าน่าจะออกมาลักษณะของไซด์เวย์อาจจะมีการปรับฐานกลับลงมาด้วยซ้ำนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านจะเก็งกำไรตัวทองคำในตัว Futures นะครับ เรียนว่ารอให้ราคาปรับฐานลงมาดีกว่านะสัก 1,600 เหรียญต้นๆแล้วค่อยกลับเข้าไปซื้อนะแล้วก็ตั้งจุด stop loss ไว้ที่ประมาณสัก 1,590 เหรียญแต่ผมเชื่อว่าถ้าหลุดลงไปเนี่ยมันคงลงไปไม่แรงเพราะว่าจะมีประเด็นอื่นๆที่กลับเข้ามาสนับสนุนให้ราคาดีดตัวกลับขึ้นมาได้เพราะงั้นถ้าจะเก็งระยะสั้นนะครับลงมาค่อยซื้อถ้าหากว่าดีดตัวกลับขึ้นไปต่อเนี่ยก็คงเรียนว่าที่แนวต้านเดิมเลยของเมื่อสักสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้ว 1630 เนี่ยก็ยังเป็นแนวต้านหลักอยู่นะคิดว่าคงยังจะไม่ผ่านถ้ายังไม่มีประเด็นบวกที่ชัดเจนนะฮะส่วนราคาโลหะเงินเมื่อวานนี้ก็ อย่างที่เรียนไปนะขึ้นไปเทส 28 เหรียญ ในช่วงกลางคืนช่วงประมาณสัก 4 ทุ่มนิดๆนะครับแล้วก็เริ่มอ่อนตัวลงมาแนวโน้มเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อแต่ว่าราคาปรับตัวขึ้นมาพอสมควรก็เรียนว่ารอให้ราคาปรับฐานลงมาค่อยกลับเข้าไปซื้อดีกว่านะฮะแนวรับ สำหรับโลหะเงินนะฮะอยู่ที่ 27 เหรียญ50 27 เหรียญ60นะครับหลุดลงไปเต็มที่มองว่า 27 เหรียญน่าจะรับอยู่เพราะงั้นถ้าหากว่าราคาปรับฐานลงมาค่อยกลับเข้าไปซื้อดีกว่านะฮะสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้สวัสดีฮะ